สวัสดีครับคุณผู้ชมเราอยู่กันที่บูธ TOSTEM นะครับ เป็นนวัตกรรมเรื่องของบานประตูและหน้าต่างนะครับจาก เอส ซี จี นะครับ เดี๋ยววันนี้มีอะไรพามาชมอะไรครับ อันนี้เป็น
ประตูหน้าต่างใช่ค่ะของ
เป็นอลูมิเนียม โอเค
TOSTEM เป็นประตูหน้าต่างอลูมิเนียมแบรนด์ญี่ปุ่นค่ะ
อ๋อ ครับผม โอเค แล้วตัวนี้เป็นกระจก temper หรือว่าเป็นอะไร เป็นอะคริลิก
ตัวกระจกกับ TOSTEM เราไม่ได้ผลิตเองค่ะ แต่ว่าเราสามารถซับกระจกมาใส่ได้
อืม
อย่างรุ่นนี้เนี่ยร่องกระจกเตรียมไว้ตั้งแต่ใส่ได้ตั้งแต่ แปด มิลจนถึง สามสิบเอ็ดจุดห้า มิลเลย สามารถเลือกได้เลยเป็น laminate temper เป็น insulate glass ได้หมดค่ะรองรับได้หมด
อ๋อ
อุปกรณ์ part fitting เป็นของเราทั้งหมดค่ะ ทดสอบการใช้งาน การรับ wind load การกันเสียง การอากาศรั่วไหลมาครบแล้ว
ครับ
อย่างรุ่นนี้ที่เห็นคือ performance สามารถทำความสูงได้ถึง
อ่ะ
สี่เมตรห้าสิบ ด้วย
สี่เมตรห้าสิบ
ใช่ค่ะ สี่เมตรห้าสิบได้เลย
ถือว่าสูงมากปกติเคยเจอแบบสามเมตรนี่เต็มที่ละสี่เมตรห้าสิบนี่สูงมาก
ใช่อย่างตัวที่โชว์อยู่นี่ก็ สาม เมตรค่ะ
อ๋อ โอเค ถ้าเกิดใครต้องการบ้านดีไซน์แบบโปร่งสูงแบบนี้นะครับ เปิดให้เป็น open ด้านนอกก็แนะนำเป็น TOSTEM ตัวนี้เลยนะครับ
รุ่นนี้ได้เลยค่ะ
แล้วก็เห็นว่ามีตัวใหม่ที่มานำเสนอเป็นคล้ายๆบาน
เป็นบานเลื่อน
สลับ
interior ค่ะเป็นตัวนี้เลยค่ะตัวนี้เราจะเน้นในเรื่องของความ
เป็นตัวไหนตัวไซส์ตัวนี้เนาะโอเค
slim ของตัวเฟรมค่ะ ตัวเฟรมจะมีขนาดเพียงแค่ สิบหกมิลลิเมตรเท่านั้น
โหบางมาก
บางมากๆค่ะ ในขณะที่ความสูงสามารถทำได้ถึง สามเมตรห้าสิบ
สามเมตรห้าสิบ
ใช่ค่ะแล้วก็ความกว้างต่อบานได้ถึงเมตรยี่สิบ
โอ้โหสูงมาก เมตรยี่สิบ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เวลาเก็บพับแบบนี้เลยนะครับ
พับเนี่ยมันก็จะเสมอกันเลยค่ะใช่เราจะเห็นแค่เส้น
โอ้สวยมาก
สิบหก มิลเท่านั้น รวมถึงตัวอุปกรณ์มือจับก็เป็นอลูมิเนียม extrude กว้างแค่ สิบหก มิลเท่านั้นเหมือนกันค่ะ
อ๋อเป็นมินิมอลมากเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
ก็คือการฝังรางต่างๆอยู่ด้านบน
อยู่ด้านบนทั้งหมดค่ะ
ด้านล่างจะไม่มีรางให้สะดุดให้อะไรเลยนะครับคลีนมาก
ไม่มีรางเลยใช่ค่ะ
อันนี้คือน่าสนใจตัวใหม่
แต่จะมีลูกล้อประคองแต่ละบานอยู่ค่ะ แล้วก็
อ๋อ แต่ภายใต้เฟรมจะมีการประคองอยู่เพื่อความปลอดภัยด้วยอะไรด้วย
มีลูกล้ออยู่ ใช่ค่ะ แล้วก็ป้องกันการสั่นด้วยค่ะ
อ๋อ โอเค อันนี้น่าสนใจนะครับ สูงสุดคือสามเมตรห้าสิบนะครับ
ใช่แล้วก็มีการติดตั้ง
แล้วก็บางมาก
soft close ด้วยนะคะ เวลาเราเปิดก็คือเราสามารถทิ้งได้เลย แล้วเดี๋ยวเขาก็จะดูดเข้าไปเอง แล้วก็ smooth แล้วก็นุ่มมากๆค่ะ
ๆโอ้อันนี้เยี่ยมมากเลย อ๋อ โอเค อ่า นี่เป็นเรื่องของบานประตู interior นะครับ
interior ใช่ค่ะ บ้านที่ต้องการกั้นภายนอกแต่เวลาเปิดอยากให้มันเปิดโล่งนะคะ ก็เป็นลักษณะบานเฟียมได้ค่ะ
อ่า โอเค
บานเฟียมตัวนี้สูงได้ถึงสามเมตรเลย
ก็แบ่งเป็นพื้นที่ สามเมตรเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
หัวใจผมชอบมันนู้นละ
ตัวนี้คือใช่ค่ะสวยด้วยค่ะ
สามเมตรห้าสิบ ถือว่าสูงมากนะครับโอเค อ่ะ ผลิตภัณฑ์ตัวอื่นที่แนะนำ
ตัวอื่นๆก็จะมีบานระบายอากาศค่ะ
ครับ
ตัวนี้เรียกว่าบาน Air Flow Door นะคะ
อ่าตัวนี้
ก็คือประตูที่สามารถเปิดระบายอากาศได้ในตัวบาน ปิดล็อกสนิท แต่บานก็สามารถเปิดระบายอากาศได้
สำหรับห้องครัว
ใช่ค่ะ เหมาะมากบริเวณหลังครัวหลังบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เวลาทำอาหารเราก็ปิดทุกอย่างให้เสร็จแล้วเปิดตรงนี้ได้เลย มีมุ้งลวดอยู่ในผืนเต็มบานนะคะ กระจกสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้
อ๋อ โอ้ดีมากอันนี้นะครับ
การทำความสะอาดก็คือเราปิดอย่างนี้ให้สนิทแล้วฉีดล้างจากข้างนอกก็ได้ด้วย
จากด้านนอก
ใช่ค่ะ
อ๋อ โอเคก็คือ
ตัวนี้มีอุปกรณ์ door closer นะคะ ตัวมือจับชุดล็อก แล้วก็เป็นการซีลยางกันน้ำรอบบานค่ะตัวนี้
จุดล็อก โอเคนะครับ ก็มั่นใจได้เรื่องของไม่ว่าจะเป็นฝนที่สาดจากด้านนอกนะครับ และเป็นประตูติดภายนอกครัวแบบนี้นะครับ ก็มั่นใจได้
ใช่
แล้วก็การระบายอากาศก็ดีด้วยนะครับ
ใช่บานฟังก์ชันต่างๆค่ะ
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นอันนี้จะเป็นบานเลื่อนขึ้นนะคะ วิธีการทำงานก็คือปกติเนี่ยเราจะเปิดสวิงบานมันกินพื้นที่
อืม
แต่บานนี้สามารถระบายอากาศได้โดยการยกขึ้นแบบนี้เลย
อ๋ออันนี้เจ๋งมาก
นะคะ จะได้ไม่เสียพื้นที่
อ๋อ
แล้วก็มาพร้อมมุ้งลวดด้วย ซึ่งมุ้งลวดสามารถเปิดได้
โอเคในตัวเลย อ๋อ
นะคะ
โอเค
ตัวผ้ามุ้งเองเป็นไนลอนค่อนข้าง
ก็
see-through มากๆเลยนะคะ ก็คือให้ความสวยงามแล้วก็ตามันจะถี่มากๆใช่
ถี่มากเวลามองไปก็เห็นมีอยู่ข้างนอกชัดเจนไม่บดบังสายตา
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็ทำความสะอาดจากข้างนอกได้เหมือนกัน
เหมือนกันค่ะ แล้วก็สามารถแง้มไว้แบบนี้ได้ด้วยเป็นช่องระบายอากาศได้
อ๋อโอเค
เวลาฝนตกก็เปิดค้างแบบนี้ได้เลย
อืม อืมอืม
ค่ะ รวมถึงบานฟังก์ชันที่จะเป็นพวกบานกระทุ้งที่
ครับ ครับ
ใช้อุปกรณ์มือหมุนในการเปิดบาน
อ๋อหมุนออก
ใช่ค่ะ
คล้ายๆบานเกล็ดสมัยก่อน <laughs> อ๋อโอเค
เหมือนใช่อย่างนั้นเลยค่ะมาพร้อมมุ้งลวดที่กึ่ง fix อยู่กับที่
แต่อันนี้อยู่ด้านใน
อยู่ด้านในค่ะ ตัวนี้ถ้าจะทำความสะอาดต้องต้องถอดมุ้ง สามารถถอดมาทำความสะอาดได้ใช่ค่ะ
เอาแต่ถอดได้
แต่ว่าอันนี้คือข้อดีถ้าสมมติว่าหน้าหน้าตัวบานนะคะเป็นเคาน์เตอร์ที่ค่อนข้างลึก
ครับ
ปกติเราจะเปิดบานมันต้องเอียงตัวออกไปด้านนอก แต่ถ้าเราใช้อุปกรณ์เนี้ยค่ะ เราแค่หมุนบานแล้วบานก็จะเปิดได้เลยใช่ค่ะมันก็จะทำงานง่ายขึ้น
หมุนก็ออกไปละ อ่าซึ่ง
ด้านนู้นก็จะเป็นประตูเหล็ก
ครับ อ่าอันนี้น่าสนใจคือตอนนี้ลูกค้าเนี่ยสนใจเรื่องของประตูที่หนึ่งเลยคือปิดสนิทกันเสียงแล้วก็มีไซส์ที่ใหญ่
ค่ะ อืม
เวลาที่ขนของอย่างตู้เย็น side by side เข้าหน้าบ้านไงอ่าแนะนำหนะครับมีตัวไหนที่น่าสนใจ
ค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้จะเหมาะเป็นประตูทางเข้าหลักหน้าบ้านเพราะว่ามีความแข็งแรงมากๆ แล้วก็ทนทานต่อสภาพแวดล้อมด้วยนะคะ ตัวนี้วัสดุเป็นเหล็กค่ะ
นี่นะ
ฉีดพ่นกันสนิมเรียบร้อยแล้วก็รีดด้วยเรซินลายไม้นะคะตัวนี้โดนแดดโดนฝนได้
เอาไปเหล็กเลย อ้าว โอเค
ค่อนข้างแข็งแรงเพราะเป็นเหล็กทั้งบานเลยนะคะตัวขนาด
อืม
sizing บานตอนนี้ทำได้สูงถึงสามเมตร อย่างตัวที่โชว์อยู่ก็คือสูงสามเมตรเลย
สูงสามเมตรแล้วความกว้างตัวนี้เป็น sizing มันเท่าไหร่
ความกว้างสองเมตรค่ะ อย่างตัวที่โชว์ใช่ค่ะสองเมตร
สองเมตรมาตรฐาน
ก็จะแบ่งเป็นบานละเมตรเมตรค่ะ
ก็คือบานละเมตร ก็ถือว่าติดประตูใหญ่ด้านหน้าบ้านได้เลยนะครับแล้วก็ความสูงคือสามเมตร
ใช่ค่ะ สามเมตรค่ะ
อ่าน้ำหนักเป็นยังไงครับสูงขนาดนี้และเป็นเหล็กด้วย
ตัวนี้จริงๆ
หลายๆคนสนใจ
น้ำหนักตอนหนึ่งบานเนี่ยเจ็ดถึงแปดสิบโล แต่ว่าไม่ต้องห่วงเลย พวกอุปกรณ์
อ่า
part fitting เราออกแบบมาให้สำหรับรับน้ำหนักตัวนี้โดยเฉพาะ
ครับ
เพราะฉะนั้นการใช้งานคือเราแค่ดันบานแค่นี้
อืม
เปิดออกได้โดยง่ายใช่
บานออกได้เลย
จริงๆ นิ้วเดียวก็เปิดบานได้ ลองดูได้เลยนะคะ
อ่าโอเคครับอ่าไปแล้วเออง่ายจริง
น้ำหนักแทบไม่มีผลเลยค่ะ
อืม
แล้วการที่เรามี door closer แล้วก็ข้อพับที่เป็นของเราเองอะค่ะ เราคำนวณน้ำหนักมาตั้งแต่ในโรงงานแล้ว เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเลยค่ะ
อ๋อ โอเค
รวมถึงเรามีฟังก์ชันที่สามารถเปิดระบายอากาศได้ในตัวบานด้วยมีมุ้งลวดในช่อง
ระบายอากาศด้านหน้าโอ้นี่ดีมาก มีมุ้งลวดด้านด้านนอกเหมือนกันความสะอาดนะครับ
ใช่ค่ะทำความสะอาดก็ฉีดล้างได้จากข้างนอกเช่นกันค่ะตัวนี้
อืมโอเค อย่างนี้ตอบโจทย์การใช้งานเลยเพราะว่าการใช้ประตูภายนอกบ้านถ้าเป็นประตูไม้แท้ต่อให้เป็นไม้เนื้อแข็งมันก็ยังมีโอกาสในการบวมในการที่น้ำสาดเข้ามา
ค่ะ ใช่
ประตูเหล็กมั่นคงปลอดภัยแล้วก็ใช้งานได้ดีนะครับแบบนี้เนาะอืม
ระยะยาวค่ะอยู่ยาวๆไปเลย
คราวนี้ในขั้นตอนที่ลูกค้าจะมาซื้ออุปกรณ์ไปติดตั้งเนี่ยครับควรจะมาในขั้นตอนไหนสมมติว่าถ้าเกิดสร้างบ้านใหม่
จริงๆก็มาตั้งแต่ขั้นตอนการออกแบบดีไซน์ก็ได้ค่ะ เพราะว่าทางเราจะได้ช่วยแนะนำได้ว่าใช้เป็นผลิตภัณฑ์ตัวไหนที่เหมาะสมกับขนาดแล้วก็รูปแบบบานค่ะ
อืม ครับ อ๋อโอเค
แล้วก็จะมีในเรื่องของการเตรียมระดับพื้นนะคะ เพราะว่าพวกบานที่ต้องกันน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
จะมีเฟรมล่างที่เอาไว้กันน้ำด้วย
อ๋อมีมีเฟรมด้านล่างเพิ่มเติมเข้ามา
ใช่ค่ะก็จะมีเรื่องการเตรียมระดับพื้นนอกพื้นในอะค่ะ ให้มันพอดีกับตัวเฟรมประตูด้วย
โอเคแล้วรุ่นนี้เขามี เสริมตัว digital door lock ไหมครับหรือว่าเป็นอย่างไร
มีค่ะอย่างตัวที่เราดูอยู่ตรงนี้ก็จะเป็น
สามารถทำได้ อืม
digital door lock ของทาง TOSTEM เองค่ะ
อืม อ๋อคือผลิตทั้งหมดเองเลยจบ
ใช่ค่ะ
อ๋อดีดีดี
เสร็จในชุดเลยค่ะ แล้วเราก็รับประกันทั้งชุดค่ะ โรงงานเราก็อยู่ที่นวนครนี่เอง มีปัญหาอะไรก็คือเรียก TOSTEM ได้ตลอดค่ะ
อ๋อนี่ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์โดยรวมทั้งหมดนะครับ ฝากนิดนึงครับสำหรับลูกค้าที่สนใจอยากจะเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ของ TOSTEM เนี่ยไปติดที่บ้าน
ค่ะ
แนะนำนะครับว่าสามารถติดต่อช่องทางไหนได้บ้างครับ
TOSTEM ตอนนี้มีโชว์รูมอยู่ที่ ซี ดี ซี เลียบด่วนรามอินทรานะคะ สามารถเข้าไปที่โชว์รูมได้เลยนะคะ หรือก็หรือไม่ก็ที่เว็บไซต์ TOSTEM นะคะ แล้วก็ Facebook TOSTEM ค่ะ มี ไลน์ Official ด้วยนะคะ สามารถทักเข้ามาแล้วก็สอบถามข้อมูลหรือว่าสอบถามขอใบเสนอราคาจากทุกช่องทางได้เลยค่ะ